เมื่อแป้นจมูกแว่นตาของแม่หัก ลูกไปซื้อกาวร้อน ไม่มีตราช้างก็เอา ปรากฏติดได้แต่ไม่อยู่ ก็ติดไม่อยู่นั่นแหละ แถมคราบกาวยังติดเลนส์ทำยังไงดีล่ะ ร้อนรนร้อนรน <laughs> ตามองเห็นแอลกอฮอล์อ้าวเช็ดไม่ออก น้ำมันพืชล่ะ เช็ดไม่ออก น้ำยาเช็ดจอคอมล่ะ ก็ไม่ออก เอาไงดี งั้น น้ำมะนาว มะนาวจากต้นสดๆ อ่ะ ก็ไม่ได้ผล แว่นแม่มัวเลย อ๋อ คราวนี้ลองเช็ดด้วยน้ำยาทาเล็บ ฝั่งซ้ายคราบหายไปแล้ว อ้าว ลืมถ่ายวิดีโอ มาลองดูฝั่งขวา เทน้ำยาทาเล็บ ผ้าเช็ดแว่น ถูถูถูคราบหายไปแล้วดีจัง แม่ใส่แล้ว คราวนี้แม่บอกว่า ใสกว่าครั้งแรก ซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ลูกคิดว่าเอาไว้มีเงินจาก YouTube ลูกจะตัดแว่นให้ใหม่ แต่ว่าเมื่อไหร่จะมีเงินนะ